ดู เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
เขาก็เลยไปแซ่ให้เอา
อืม มาพ่อใหญ่ประกาศแน่นี่อยู่ใช้เฮานี่
วัดภูเขาดิน
เอออยู่จังหวัดหยัง
นี่จังหวัด ยังเราบ่ฮู้เด้
หาดเชิงเทรา
หาดเชิงเทราเนาะ
เออเจ้าว่าโอ้โหบ่ได้แล้วนี่
บ่บ่ฮู้บ่ได้มาเนาะ
บ่เคยมาบ่เคยมา คนบ่เคยมาเนาะมาครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง นี่คือข่อยเขามาซ้อมสี่เถื่อแล้ว
ลิดเป็นมาลิด
มีพระองค์ใหญ่พี่น้อง ไป ไปหาพระองค์ดำ เดิน ฮะ เดินไป นี่พระองค์ใหญ่มาไหว้ได้เด้อพี่น้องนี่พระองค์ใหญ่ ย่างก่อนพี่น้อง ย่างย่างก่อน เจ้ากจิทายพระเจ้าว่าเด่นนี่ ไปรีบไปเดินเข้าไปถอดรองเท้าด้วยนะ ทุกคนถอดรองเท้าด้วย อืม
ดอกไม้ได้ลูก
เอาดอกไม้ดอกไม้
หลายๆคนชุดนี้ก็ได้ลูก
ครับ
น้อยตามน้อย
ครับผม
สามคนเนี่ยชุดเดียวก็พอลูกอ่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวป้าให้ทองไปปิดถ้าอยากปิดทองอยาก
อ๋อแบงค์ยี่สิบมาดิ
ลงเฟซลงไลน์
แบงค์ยี่สิบนี่
อันหนูเลือกกระดอกเอาไปดอกนึง
หยอดตรงตู้ใช่ไหมยาย
หยอดตู้
ตู้ตู้เลยนี่นี่ตู้ข้างหน้านี่
ตู้
เออ
เดี๋ยวหนูรวมกันนะยี่สิบบาทก็ติดโทรพาดอกไม้ไปสามกรัมลูก
นี่ของหนู
นี่ดิ
เออของ
ใส่ถุง
อันนี้ ทองไอ้ของหนูมีแล้วอันนี้ให้พี่เขาด้วย
เออ
ไหว้พระของลูกแหละไหว้ตรงนั้นลูกนะ
อันนี้พ่อแก่ใช่ไหมครับ
จ้ะเนี่ยไปไหว้ตรงที่มีตะเกียงลูกเออ
อ๋อวายตะเกียง
อันนี้เอาหนู
วันนี้คนมาเยอะไหมยาย
นี่นี่นี่เมียหนู
อ๋อเงียบเหรอ
เอามาคืนป้าเนี่ยอันหนูอันนี้อันนี้ในจุดธูปจุดเทียนนะเอาทองมาคืนป้า อ้าวอันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ลูกอ้าวอันนี้ไม่ต้องเสียตังค์เอาไปลูกเออ ไป นะลูกนะไปจุดธูปไปถ่าย
ครับผม ไปไป เดินไป
อย่าถ่ายรูปนี้นะลูก
ครับ
วันนี้ก็มาทำบุญเนาะพี่น้อง
เออมาทำบุญนะ เข้ามาอีก
เขา
เป็นกำลังใจให้บ่าวเสือกินเที่ยวให้เด้อพี่น้อง
เทียนลงเทียนแล้วก็เอาเทียนต่อเทียนแล้วฝาจุดธูป
จุดเทียนจุดจุดยังไงอ่ะ
อ๋อก้อนอันนั้นนะ
นี่เอาออก
เออ
ออก แล้วก็เขียนต่อให้น้องหนูผู้หญิงต่อแล้วน้องต่ออะไร
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
อ๋อ
นี่ก็จะเอาออกแล้วก็เอาไปแปะ
เดี๋ยวน้องผู้หญิงต่อเลยเดี๋ยวน้องผู้ชายให้น้องผู้ชายต่อลูกคือไม่เข้าใจเออ
ใช่
นี่ลูกนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ผมก็ถ่ายอยู่
นี่อันนี้นี่นี่ดึงมานี่อันเดียวนี่
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ตรงนี้นี่
ยายสอน
เออ
ไม่เคยทำบุญเลย
เออนี่
ครั้งแรกในชีวิต
และเอามาปักนี่อ่ามาปักลูกอ่ะ
เข้ามาวัด
อ่าแล้วก็ไปต่อด้วยกันหนูต่อนี่แล้วก็ปักนี่
อ๋อ ครับ
ต่อนี่ปักนี่ดึงออกเออที่เขา
ทูบทูบทูบเสียบตรงไหนตรงนู้นเหรอ
อ่าเขาไม่เข้าใจ
เออ
อ่ะ อ่าอันนี้หนูไปต่อนี่นี่อันนี้ไปต่อนี่ลูกเออ อืมปักแล้วก็
อันนี้อ่ะ
ปักวางไว้
อันนี้นะคะ
อ่ะ อันนี้อย่าเพิ่งลูกหนูมีตังค์เปล่ายี่สิบบาท ไม่มีไม่เป็นไรวะต่อนี่ลูก
นี่เอาน้อง
นี่เหรอ
เออ เออแล้วก็บอกว่าแล้วดอกไม้วางตรงนี้อ่า เนี่ยให้น้องเขา เออเอาวางไว้ลูกไม่เป็นไร ต่อก่อนไม่ต้องรัดนะลูกไม่ต้องรัดเออไม่ต้องรัดนะไหว้แล้วปักทำเลยลูก
ครับ
แกะออกด้วยเหรอดิ
วันนี้คนไม่มีอ่ะ
คนไม่เคยมีลงมาเออแกะออกลูก
อ๋อ
เออ
เงียบเนาะช่วงนี้เนาะ
เศรษฐกิจไม่ดี
อ๋อ
เออแล้ว
ผมก็มาไกลมาจากพันทองนู่น ขับรถมาจากนี้หลายกิโลอยู่
ดูแลเด็กพวกนี้
ครับ
ตอนไหนเนี่ย
ไหว้ลูกแล้วก็ปักเป็นกระถางธูปลูก อืม อยู่ที่หมดสามดอกไม่ติดไม้แล้วถือไว้
เอาเลย
เอาพระเจ้าอยู่หัวขึ้นท้องไม่ต้องเสียเสียสตังค์เออ อ่า
เอาไป
เสียบเออเสียบไม้นี่เสียบไม้แล้วปัก
นี่ไม้เนี่ยเสียบเลย
นี่ เอาตังเสียบก่อนสิลูก
เอาใส่ตังค์เลยใส่เป็นหรือเปล่า
เออตั้ง
ปิดพระอะไรลูกทางโน้นเอาพระนะลูก
อืม ปิดพระปิดพระปิดใช่น่ะ ปิดปิดต้นต้นเช้าแม่ได้พระนู่นแน่ ข้างหน้าจ้ะเออ
เออปิดพระผมต้องปิด
เนี่ยพี่น้องบ้านเฮา ติดพระ ล้อมทอง เอายืนมาที่ถ่ายรูปให้เนี่ย ยืนดีๆมารีบเปลี่ยนมามาเนี่ย โอเค
ติดให้หมดนะ
อะไรตู้เย็นยังไม่ได้กินได้นะหนู
ครับ
ติดให้หมดเลย
แต่เดินมาเดี๋ยวตู้เย็นลูก
ใช่
มีนมมีอะไรนะกินได้เลย กระดาษที่ไม่บอกนะลูกเดี๋ยวนี้เหมือนแบบไม่ได้ ยายฝาดอยู่ เนี่ยเดินไปแล้วมีตู้เย็นมีน้ำอะไรเด็กกินอะไรไป
โอเคครับ ติดเป็นหรือเปล่าติดข้างบนดิเออ ติด ติดตรงหน้าพี่เออผ้าก็ได้นี่ตรงนี้ เหนียวอ่ะ ทองแท้ ไม่ใช่ทองปลอมนะ
ไม่ติดแล้ว หมดแล้วนะ
เดี๋ยวยังพ่อใหญ่ เดี๋ยวติดตาไว้ ยัง ทานยังไง ทานล้อมพระบ่ อืม กินน้ำยังกินน้ำยังก็กิน
ไหนอ่ะ
เจ้าแม่กวนอิมเลยพี่น้อง
ไม่อยาก มามา
<laughs> แล้วผู้ใหญ่เพิ่น <coughs> คนบ้านเฮา มีต้นโพต้นไทรได้นี่ คือห่อนแท้
ไหวปะ
ฮะ
ไหวปะ
เออ
ทำไม
ว้ายแป๊บนึงดิ ถ่ายบรรยากาศชิวๆอ่ะ อืม
มาถ่ายรูปให้ เขาเขา
เอาเลย จะขึ้นก่อนเหรอ
<laughs> ขึ้นได้ลูก
ขึ้นได้ อันนี้หยอดลงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หยอดลงนี้ สี่สิบบาท พี่มา พาขึ้นนู้นเรียนเนี้ย
ไปช่วยกันห่มก็ได้ค่ะ
ครับ
มาถ่าย
ไปพี่น้อง <coughs> หยอดมัน หยอดได้หรือเปล่า
ชุดนี้
ไปขึ้น
ผ้าไปด้วย
เอาผ้าไปด้วย
เดี๋ยวไปห่มพระธาตุข้างบน
มาซ้ายขวาครับ ไปมา เดินซ้ายหรือขวา
อ่า
เดินเดิน
ในนั้นก็เขียนไว้อะค่ะ
อ๋อเขาเรียกแขนไว้
ยายไม่ค่อยได้ขึ้นเลย
<laughs> ตายตายตายตามมา
งั้นเดี๋ยวดอกไม้มาบูชาหลวงพ่อองค์นั้น
ครับผม อ่านดูก่อนซ้ายหรือขวา เห็นไหมนี่ข้างหลังนี่รีบมาเร็ว ข้างหลังนี่ เนี่ย อ่านว่ายังไง
วันพระใหญ่
เฮ้ย
ระวัง ศีรษะ ระวังศีรษะ
ซ้าย
อันนี้
ซ้ายคู่ซ้ายเดินทางซ้าย เดินซ้ายเดินไหนซ้าย เออ เดินอ้อมอ้อมสามรอบ มอศีรษะอะไรอย่าง
ระวังหัว
ก็วางแผนแล้วก็
อ่า
ว่า
นี่อยู่ที่บนบอกอะไรบอกให้อ่าน
เออ สามรอบ
หัว
สามรอบยัง
ยัง
ทำรอบตัวนี้แหละ
เนี่ยสามรอบไปแล้ว
เออ
ทำรอบแล้ว
ชึ่งชึ่งขันเสาสามรอบซึ่ง
ทำให้ไม่มีใครค่ะ ลูกให้ลูก
โอเคมาพี่พระอนาพระนี่ มัดเนี้ยแต่ดอกไม้เอาไว้ ไปไว้องค์ดำ นี่ก็วางเออวางในฐานน่ะ นะพี่น้อง ตอนนี้ไหว้พระหลวงพ่อองค์ดำอยู่เนาะพี่น้อง <coughs> คนบ่เคยเข้าวัดเขาว่าแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยากเนาะก็สิบอกสอน เออต้องนบสามเทื่อจะออกก็เด้ เคยเป็นอยู่บ่ เออ โอเค โอเคพี่น้อง หลวงพ่อองค์ดำไหวหลวงพ่อองค์ดำแล้วพี่น้องจะดูรอบๆเลยเนาะ ไป ร้อน พอแล้วพอ มาเร็วรับเร็ว
อ่ารับมาลูกอ่ะรับ เผื่อ เอาไปกินลูก
ครับ ครับ
แบ่งกันนะ
ครับผมครับ
สิบบาท แต่แล้วก็มาเอาผลไม้นี่ไปด้วยลูก
ครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้า มีทองตัดมีจะไปบอกไม่มีตังค์ได้ไงวะ ฮะ
<laughs>
เนี่ยลูกไปเนี่ย ผลไม้คนต้องมาไหว้จะป้าให้อันนี้ของยายว่าให้ที่งานบ้วนปากต้องให้ผู้ชายแล้วกันนะ
ครับผม
ลูก ป้าก็ให้เท่าที่ให้ได้ค่ะ
ครับ
ไงกิน
ครับ ครับ
อยู่ก็ไปกินนั่งกินเลย
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับไป
จ้ะ โชคดีลูก
ครับผมกลับเลยครับยาย
จ้ะน้องๆแบ่งกันหิ้ว
ครับ
พี่ก็ช่วยหิ้วมาก็ได้ลูก
ช่วยพี่รีหิ้ว
ไปหิ้วหิวก็นั่งกินกันก่อนก็ได้นะ
ของแอมเบตี้บอกของ
หนูคุยแล้ว
เนี่ยนั่งกินได้
ครับ
พอจะกดมาสองร้อยเลย ใช้หนาบอกได้ใช้ให้
ครับ
แม่การหนึ่ง
นี่ครับมีเรือ มันดูถ้ำเนี่ย ถ้ำ ถ้ำ มีคนเข้าไปอยู่ ฟ้าไปไหนวะ
ครับก่อนแล้ว
ฟ้า น่าจะไปรออยู่รถแหละเนาะพี่น้อง ไป แบบผลไม้น้ำเนาะ ป่าเอาไห้ ตีลงนะลูกหยุดก่อน ไป ตีของลงเลยพี่น้อง ดังมวนวะ ไปไหว้พระใหญ่ก็ได้พระใหญ่ถ้าได้ไหว้ได้นี่ รีไหว้พระใหญ่เลยรี พระใหญ่ถ้าได้ไหว้ พระบรรว่างเมียน ว่างไว้เออ ไปเขานี่ต่อ มันคือมืดใช่ปะ มีว่างไว้นี่ก่อนก็ได้ เออว่างไว้ก่อน
ไปไหนอ่ะ
หนึ่งสอง ไปเดินเข้า มันไหวว่าไง มันหลบหัวหลบมันมันกัดเด้ เอาพี่น้อง มีน้ำตกด้วยเนาะ น้ำตกไง มามาจับดิ สวัสดีครับ สบายดีครับบ่าวเสือกินเที่ยวแล้วพี่น้อง มาดูน้ำตกกันได้พี่น้อง น้ำตก บรรยากาศรอบๆมาพระ มาวัดเขาดิน จังหวัดฉะเชิงเทราเลยพี่น้อง เอากีฬาเอฟซีบ่าวเสือกินเที่ยวแล้ว กีฬาไปแล้วพี่น้องเป็นคลิปแล้วนะ บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายกดปุ่มแดงเลยดิ